อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธี คำนวณหวย ดาวโจนส์ในรอบดึกกันนะครับ ดาวโจนส์ VIP รอบดึก มาดู ว่าสูตรทำกันอย่างไรนะครับ สูตรของ ดาวโจนส์ VIP นะครับ รอบดึกก็คือให้เอาหลักหน่วยบน บวกหน่วยบน แล้วลบให้1แต้มนะครับ อันนี้ล่างไม่เกี่ยวนะครับ บนหน่วยอยู่ที่ไหนนี่ครับหน่วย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  หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกให้ตัวมันเองนั่นแหละครับ แล้วลบไป1แต้ม มาทำดูไปด้วยกันนะครับ28ผ่านมา885 76 5นี่ครับคือหน่วยบนหน่วยบน5บวกให้ตัวมันเองก็คือ5 5เป็น5เป็น0ลบ1แต้มเป็น9นะครับ ดาวโจนส์ VIP เข้าไหม0เข้านี่ครับ ต่อครับ405 46 5บวกให้ตัวมันเอง5บวก5เป็น0และ9มีไหม98ครับ0เข้านี่ครับ2เด้งนะครับดาวโจนส์ VIP 930 980บวก0 0ลบไป1แต้มเป็น9มีไหม0เข้านี่ครับ763 20 3บวก3เป็น6 6ลบไป1แต้มเป็น6และ5มีไหม เข้านี่ครับมันมาเบิ้ลมันมาเบิ้ลดาวโจนส์ VIP สูตรนี้กำลังเดินดีนะครับ ในกลุ่มของแอดมินเก่ง6บวกให้ตัวมันจะ6เป็น6เป็น2 2ลบ1แต้มเป็น1มีไหม1เข้านี่ครับ83104 83104 1บวก1เป็น2 2และ1มีไหม1เข้านี่ครับดูมันออกนะครับ วันที่2กับวันที่3 83104 8310เหมือนกันเลยครับหวยนะครับเป็นไปได้ <laughs> ต่อครับ594กับ92แอดจะฟันวันที่5นะครับวันนี้แล้วนะครับ4บวก4เป็น8 8อ่ะไม่ใช่นะครับ2อันนี้ก่อนครับ2 1บวก1เป็น2 2 1 2เข้านี่ครับ นี่ครับวัดจะฟันแล้วนะครับ2บวก2เป็น8 8ลบ1แต้ม7นะครับ78มาแท้แน่นอนนะครับ 99.99% 99.99% นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มนะครับแอดมินเก่งเดี๋ยวผมเจาะให้ครับ87นะครับแอดจะเอาที่72 73 74นะครับ82 83 84เฉพาะดาวโจนส์ VIP วันนี้แอดเจาะให้นะครับ 72 73 74 82 83 84 นะครับ ในกลุ่มมีทุกหวยทุกหุ้นนะครับ ท่านใดอยากสมัครเข้ากลุ่ม ทักกันมาได้เลยที่ด้านล่างของคลิปนี้ ค่าสมัครเพียง 100 บาทนะครับ มีทุกหวยทุกหุ้นทุกวัน ปังๆเฮงๆกันทุกคนสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย